ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันหยุดนะครับเนาะสุดสัปดาห์ครับวันจันทร์วันอาทิตย์ที่7นะครับเนาะ กุมภาพันธ์2566นะครับ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ต่อนะครับเนาะวันจันทร์ที่8นะครับ ครับวันศุกร์ที่5ลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ ครับ3 4 6 3 2 2ครับ ส่วนเลขล่างก็ออก63นะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็ออกบน63ครับงวดนี้ก็มาออกล่าง63อีก ครับ แต่ว่า บนเป่าเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมา ครับ วันศุกร์ที่5ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนคนริมทางครับบนวิ่งรูด5กับ6ครับก็63ไปเข้าล่าง ส่วนล่างก็เข้าเพื่อกันแต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะ FC เนาะ ครับเป็นตัวเน้นของอาจารย์พร้อม นะครับนี่ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามกะสิพ่อเห็นพ่อเข้าใจโชคมานอยู่เนาะครับเนาะ ครับกับเซียนคนริมทางนะครับ ครับเอาวันจันทร์นะครับเนาะมาตามกันต่อครับ FC วันจันทร์ที่8นะครับ พฤษภาคม66ครับ บน มาอีกแล้ว FC 5 กับ 6นะครับเนาะบนวิ่งลูด ครับ ครับจับคู่ 51 61 71 52 62โอ้ 52 62 72 53 63 73 63มาอีกแล้ว FC <laughs> ครับ เมื่ออาจารย์เพิ่นเน้นให้เนาะครับเนาะเน้นที่ 51 61 52 62ครับเน้น4หางนี้นะครับ มานี่อาจารย์ให้มาเลข3ตัวมา ครับ เลข3ตัวมี 3 5 1ครับ 3 5 2 3 6 1 3 6 2ครับ เลข3ตัวนะครับเนาะ ครับกะ51 52 61 62ครับก็เน้น4หางนี่คือเก่านะครับเนาะเลข3ตัว ครับ เบิ่งล่าง ล่างวิ่งลูด ล่างวิ่งลูด2กับ3ชัดเจนนะครับเนาะ จับคู่2 3 2 4 2 5 3 3 3 4 3 5 4 3 4 4 4 5ครับ นี่คือล่างเนาะครับเนาะ บานนี้ตัวเน้นเนาะครับเนาะ อาจารย์มาเน้นที่23นะครับ25แล้วก็33 35ครับนี่อาจารย์ประเน้น4หางนี่นะครับล่างนะครับเนาะชัดเจนนะครับ FC เนาะ ครับนี่ครับพรุ่งนี้ติดธุระไปเลือกตั้งอาจารย์ว่า8เดือน5 66ลาวพัฒนา ครับบนรูด5กับ6นะครับเนาะ ครับ51 61 71 52 62 72 53 63 73ครับเน้น51 61 52 62ครับส่วนเลข3ตัวอาจารย์แนะมากะ351 352 361 362นะครับครับ ตามนี้เนาะครับเนาะมานี่ส่วนล่างครับนี่ ล่างวิ่งลูด2กับ3ครับ จับคู่2 3 2 4 2 5 3 3 3 4 3 5 4 3 4 4 4 5ครับเน้น2 3 2 5 3 3 3 5นะครับคนริมทางนะครับ พ่อแต้มขอกราบขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้อที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ครับให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับช่วงนี้รู้สึกว่ากสถิติดีนะครับของอาจารย์เซียนคนริมทาง เข้ามาต่อเนื่องนะครับเนาะ ครับนี่งวดวันจันทร์ที่8พฤษภาคม66นี่นะครับเนาะครับบนวิ่งลูด5กับ6ครับเน้น51 61 52 62นะครับตัวเน้นนะครับตัวบ่เน้นเฮามักตัวใดเฮาก็เอา ก็ได้เนาะครับเนาะครับส่วนล่างก็วิ่งลูด2กับ3ครับเน้น2 3 2 5 3 3 3 5ครับรู้สึกว่าสิมีเป่า3 3 4 4นะครับงวดนี้ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC กดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำเนียนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบคุณอีกทีหนึงนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะครับขอให้เข้าปังๆอีก FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน นะครับเนาะกับลาวพัฒนาอาจารย์เซียนคนริมทางครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม